ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้อันนา ป้าโจ๊กแม่ฝน
ป้าจุ๊ก แม่หอน
เราจะไปไหนกันเนาะ
ไปหาหมอฟันครั้งที่ 2
เออ จริงๆเราครั้งที่3แล้วนะ
นะ
ครั้งที่3ก็ครั้งแรกที่เราไปครอบฟันมาใช่ปะครั้งที่2ไปถอนฟันหน้า และครั้งนี้ครั้งที่3เราก็จะไปรักษารากฟันที่ ฟันกรามข้างในที่มันผุ นะคะ ฟันกรามข้างในมันผุก็เราจะไปรักษารากฟันกัน เป็นยังไงบ้างตอนนี้อันนารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกกลัว
กลัวนิดหน่อยนะ กลัวนิดหน่อยไม่เป็นไร หมอทำแป๊บเดียว รักษารากฟัน เดี๋ยวหมอ
กี่นาที
ไม่รู้เหมือนกันน่าแต่ว่าน่าจะไม่นานหรอก แล้วหมอก็น่าจะมีของให้อันนาอีกนะ ครั้งที่แล้วอันนาได้อะไรมาคะ
กิบ
กิฟต์ใช่ปะโอเค ครั้งนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ สู้ไหม สู้ไหมคะ สู้ไม่สู้ โอเค สู้เดี๋ยวเราไปที่ คลินิกหมอฟันกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่คลินิกแล้วนะ อันนากำลังจะลงจากรถมาแล้ว อันนาบอกว่ากลัวนิดหน่อยเหมือนเดิม แต่อันนาน่าจะ เก่งกว่าเดิมแล้วล่ะตอนนี้เนอะ ตอนนี้อันนาเก่งกว่าเดิมแล้วไปอันนาเข้าไปข้างในกัน นี่นะคลินิกหมอฟันอันนา ไปเราเข้าไปกันเลย โอเค ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในรถแล้วครับ ไหนดูฟันเงินหน่อย อ๋อ นั่นไงเห็นไหมเฮ้ยฟันเงินอยู่ข้างใน แล้วก็มีฟันขึ้นแหละข้างล่าง <laughs> โอเค ตอนนี้เราทำฟันเสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้อันนาก็มีฟันเงินกี่ซี่แล้วเนี่ย 4 ซี่แล้ว 4 ซี่แล้วคุณหมอให้อะไรมาคะ
ได้กีสองด้วยว่าวันนี้เก่ง
โอเค ได้2อันเลย ได้กิฟต์2อันเลยคุณหมอให้มา
ว่าเก่ง
เก่งมาก คุณหมอบอกว่าเก่งมาก เป็นไงบ้างวันนี้ ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บใช่ไหม ไม่เจ็บเนอะ แต่ว่าแค่แบบว่าเวลาเราต้องอ้าปากนานๆแล้วเราก็เมื่อยใช่ไหม เมื่อยปะ เมื่อยเนอะ ตอนนี้ฟันอันนั้นก็โอเคแล้ว เหลือมารักษาอีก1ครั้ง โอเคไหม อีก1ครั้ง มาครอบฟันอีก1ครั้งนะ ก็จะ รักษาฟัน เขาเรียกว่ารักษาฟันกรามข้างใน เพราะว่ามันต้องอยู่อีกนานหลายปีเนอะ จนถึงอายุ 11-12 ขวบเนี่ย เราต้องเก็บไว้เคี้ยวข้าวก่อน โอเค ตอนนี้ภารกิจสำเร็จเยี่ยมมาก บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะครับ <laughs> โชว์ฟันใหญ่เลย